สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ซอน แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็
บ่บ่ไปเห็นให้บ่ไปลุกสิบล้อ
ทันละฮอดงานครับ
รถเขาเจ้าสิบกว่าคันมีคนเดียวเลย
เนี่ย รถพังนะครับพี่น้องน่าจะได้เอา
แต่ให้ข้างใหญ่หรือว่าจังไดผมก็บ่รู้นะผมก็บ่กล้าอย่ามันเสียหลาย
น่าจะได้เอารถมาเปลี่ยนนะครับ
ถ้ามีรถลากกับผมก็ว่าอยู่ลากลากออกไป
จอดอยู่ข้างถนนเลยนะครับพี่น้อง
ว่าเอาเหยียบคันเร่งที่ดัง
ป๊าด ซันว่าอิหยัง
อย่างนี้ว่าเหยียบคันเร่ง
ตื่นขึ้นมาจะว่าเหงื่อแตกเบิด นึกว่าแม่นฮอดงานแล้ว
แต่นี้มันบ่มันดังบ่หลายแต่ว่าแต่มันล็อกเลยนะ
ตอนนี้แดนเซอร์บางส่วนเพิ่นก็นอนอยู่เทิงรถอยู่นะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานเมื่อยก็ ยังบ่ตื่นบ่หยัง แต่ว่า
คุณมีบ้าน
ซอนร้อนซอนเลยลงมา อั่น
ขึ้นเขาเลยลงเขามาเลยมีบ้าน
นั่งมานั่งอยู่ข้างล่างนะครับ รถพังครับพี่น้อง
แม่นปลาบ้านพ่อปลา
เปลี่ยนรถอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
มันหมู่บ้านที่จะปลามัน ได้ได้ผมจะส่งไปทางไหนนี่ไล่ได้ป่ะเด้อ ครับครับพ่อครับ
ร้อนแท้น้อ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ข้างถนนนะครับ ลมเย็นเย็นครับข้างล่าง แต่ว่าข้างเทิงร้อนอ้าวแรง น่าจะได้เปลี่ยนรถนะครับ ว่าเขาเจ้ากำลังกู้มันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องย่างเบิ่งกัน จอดอยู่ข้างถนนแบบ ที่จริงมันบืนไปได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า อั่น มันก็อีกไกล เพิ่นก็เลยว่าบ่กล้าจะบืนไป ย้านมันพังแบบแรงกว่านี้ แต่ว่าเพิ่นว่าสิเอารถมาลากไปแล้วก็เอารถมาเปลี่ยนนะครับ ขนของย้ายรถ น่าจะประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง ของแดนเซอร์ของหยังก็จะมีแต่คนหลายหลายบัดนี้ครับ ป๊าด จั่งใดน้อบัดนี้ มื้อแลงเราเล่นอยู่ อ่า อุดรนะครับ เมื่อคืนนี้เราเล่นอยู่ อ่า เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ได้เล่นประมาณสี่ทุ่มครับพี่น้อง สี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มกว่ากว่ากับห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เล่น เล่นชดเชยนะครับ มื้อเช้านี้ก็เลิกเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้อง เนี่ย พังแรงอยู่บ่ครับ
เนี่ยลูกเอ้ย
<laughs> ตื่นขึ้นมาเปียกเบิด ร้อน นึกว่ามันเป็นหยัง
โอ้ตาย
นึกว่าจอดท่ากัน
พูดยางไปเอาเพื่อนสร้างกูด้วยนี่
ย่างไปติครับ
เอ้ยยางไปเอาสร้างเนาะ
ป๊าด
มันชาบละลายเลยโอ้ยเดี๋ยวออกมาขั้นสุดท้ายมูด้วยบานนี่
เปลี่ยนบ่ เพิ่นเปลี่ยนรถบ่ครับหรือจั่งใด
เออก็บอกมาพร้อมกันก็ยังได้ทายรถกันไปอยู่
ถ่ายเทิงเทิงของเทิงหยัง
นี่ก็รอรถบัสมาจากคุณเลี้ยบัสนี่รอรถบัสมาทายอีกอยู่ไอ้บ้านแพง
รถบัสอยู่ไสเกาะครับ
บ้านแพงนี่ไกลนี่
อ๋อ
ขอนแก่นนี่ได้ลูก
อ๋อ เพิ่นจะเอาคันใหม่มาแม่นบ่ครับ
เพราะว่าชั่วโมงหนึงนี่แหละ
มาถ่ายนี่แม่นบ่ครับ
เนี่ยเมื่อวานนี้ชั่วโมงหนึงหนูก็เก็บของแล้วก็ขึ้นรถ
ครับ
ทีนี้ซ้อมโดนอยู่แล้ววันนี้
มันของหลายนำแหล้ว เทิงเจ้าของผู้ใดแหน่แล้ว เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้มาเนาะ ซุมอั่น บางส่วนเขาเจ้าก็ไปเอง
ของเทศพอดีเลยมั้งเป็นพ่ออย่างว่า
มันซ่อมได้เบิดปีแล้วคันนี้นั่น
เสียบ่อยวะคันนี่
เสีย เสียตั้งแต่มื้อแรกเลย
บ่อยเลยเหรอ ฮะ
ตั้งแต่มื้อแรกที่เอามาจนฮอดมื้อนี้ก็เสียทุกมื้อล่ะ
ซุมือเลย
แม่น
เม
บ่มีมื้อใดที่จะบ่เสีย แต่ว่า
ห่างแห้งเนาะ
แม่นมันสภาพมันบ่ไหวแหม
ห่างแห้งเห็นไปจอดจอดประสอบอยู่เฮียนเพิ่นน่ะแห้งคัก
ว่ากูดวงบ่ดีว่ากูไหวมึงอย่าไหวอีกลูกกราบแล้วกราบอีก
ที่จริงรถคันที่เพิ่นเอามาแล่นแต่กี้น่ะมันโอเคแล้ว เพิ่นหั้กเปลี่ยน เพิ่นเอารถ
ต่อ
เพิ่นมาแล่น
แต่ว่าเดี๋ยวบ่เฮาเฮาเฮาขาดอยู่ด้วยอย่างดีน้ำก็บ่ขาดน้ำมันเครื่องก็บ่ขาดเนาะว่าบ่เสีย เกลียดแล้วคนเฮามันเคยเถียงกัน
เนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นกำลังจะเอารถมาเปลี่ยนนะครับ เพิ่นว่าท่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับพี่น้อง แล้วก็สิได้ขนของถ่ายของไป แต่ว่าของแบบหลายแรง
แอร์ก็เปิดบ่ได้ พัดลมก็บ่มี ต่างบ่แม่นเตาอบ
อื้อ บัดนี้
ย่างไปพู้นแล้วผมก็เอิ้นสร้าง
สิได้ไปลำอยู่บ่มื้อแลง สิบ่ได้มารับจ้างกู้มันนำเพิ่นนี่บ่
เพราะว่ามันมีบ่นั่น
<laughs> สิบ่ได้มารับจ้างกู้มันนำเพิ่นนี่บ่ครับ สิได้ไปลำนำหมู่อยู่บ่น้อ รถคือมาร้างคักแท้ มันหมากอิหยังอันนี้ ดอกอิหยังนี่เนาะ โอ้ย รอรถมาเปลี่ยนนะครับ มา มาจากบ้านแพงขอนแก่นอิหยังนี่แหละครับพี่น้องว่า ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็สิได้พากันขนของเตรียมของย้ายขึ้นรถคันใหม่นะครับพี่น้อง ก็คันนี้มันเริ่มสภาพมันจะบ่โอเคแล้ว ซ่อมยาวๆไปเลยคันนี้ <laughs> ป๊าด เปลี่ยนรถจักรอบแล้ววะ เปลี่ยนรถสี่รอบแล้วปีนี้ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องคันมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อั่น ลงมาจากรถ อั่น มันร้อนแรงซะก็เลยบ่รู้สิเฮ็ดหยังเลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่า รถเสียนะครับ สรุปไม่ได้จอดรอกันนะครับ รถเสียครับ ก็คือเดี๋ยวรอเพิ่นเอารถมาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง รอรถมาจากขอนแก่น เพิ่นว่าท่าประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็ต้องได้เปลี่ยนและขนของขึ้นรถคันใหม่ ถอนของขึ้นรถคันใหม่นะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็ส่งซ่อมน่าจะโดนอยู่นะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ Subscribe ฝากพี่น้องคอมเมนต์ให้กำลังใจให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อแลงนี้เราเล่นอยู่ที่อ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับคลิปนี้ก็ซอนก็ขอลำลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ